อ๋อ เอารูปประจานอ๋อรูปประจานอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโห นะ คนเราเนาะอืม ไม่ได้อย่างใจก็ประจานก็นั่นก็นี่เนาะ เออ คนเราเนี่ย คือมัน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 ต้องมันต้องสำรวจตัวเองด้วยนะว่า เอ่อ คารมดีอย่างเดียวแล้วไม่หล่อเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะได้หรอกนะใช่ไหม เออแล้ว เอ่อพี่ชายตามอยู่ตอนนี้เอ้า ก็ จริงๆแล้วไม่ต้องไปตามนะลลิตาไม่ต้องไปตามหรอก แค่แจ้งข้อความแจ้งข้อหาเพิ่มอ่ะเออ แจ้งตำรวจเพิ่มได้เลยเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงประกันตัว เดี๋ยวเขาก็เรียกมา เรียกมารับทราบข้อหาเพิ่มได้เลย เออเราเราเราเสียหายที่ไหนตรงไหนโดนยังไงอย่างเงี้ยแจ้งแจ้งข้อหาเพิ่มเลย นะ มันมันได้สองอย่างนะลลิตาก็คือหนึ่ง พอเราแจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยตอนตอนที่เขา เอ่อ มาขึ้นศาลใช่ไหมพอมาพอพอเขามาขึ้นศาลป๊อปเนี่ยเราแจ้งความนะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะอย่าแจ้งเอ่ออย่าแจ้งลงบันทึกประจำวันนะ เราต้องแจ้งเพื่อดำเนินคดี เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเขาดำเนินคดีปัจจุบันเนี้ย เออ อ๋อถ้าไลฟ์สดประจานอันนี้จะเป็นไอ้นี่ครับจะเป็นเอ่อ เอ่อหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับอันนี้นะก็จะคดีเดิมกับของเอ่อพ่อใหญ่เอ่อนิรนามเออจะเป็นคดีเดียวกันกับพ่อใหญ่นิรนาม ก็มีสองอย่าง จะมีสองอย่างก็คือเอ่อแจ้งข้อหาเพิ่มป๊อปพอเขาเสร็จจาก พอเขาเสร็จจากไอ้คดีนี้ป๊อป ก็สามารถที่จะ เอ่ออายัดตัวเพื่อดำเนินคดีต่อไปได้เลย อ่า ไม่ว่าเขาจะสารภาพหรือเขาจะสู้คดีหรืออะไรก็ช่างนะ เออหรือจะยังไงก็ช่าง แต่ว่าพอเขาเสร็จจากคดีนี้ปุ๊บ พอเขาเสร็จจากคดีนี้ปุ๊บ เออเราก็สามารถสวมคดีต่อได้เลยเออเขาก็ มารับทราบมารับทราบไอ้ ไอ้ไอ้คดีนี้ตามได้เลยนะครับแล้วก็ประกันตัวต่อต่อเนื่องได้เลย อ่า เปแล้วไม่ได้กินเอามาประจานแมนเมือกเมือก แมนมากมากเนี่ย <laughs> มันน้อยไปหน่อยนะแค่ค่าตั๋วเครื่องบินแหม ค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมหมื่นเดียวมันไม่พอ นะ ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ โอ้ก็ ถ้าทางใต้ก็น่าจะหลายตังค์นะ ต้องมีห้าพันอ่ะขี้เหร่ขี้เหร่อ่ะเออ ค่าโรงแรมอีกห้าพันไม่อยู่นะเออมันต้องไฮโซหน่อยใช่ไหมเหมือนตอนเมียผม ตอนเมียผมเอ่อพาผมเข้าโรงแรมนั้นโอ้โหเข้าหกดาวเลยคืนเป็นสี่หมื่น ค่าโรงแรมคืนสี่หมื่นนะ เออนะ ห้าดาวนี่อายเลยนะนี่หกดาวเลยนะ นอนสองคืนอ่ะหมดไปเป็นแสนน่ะเออ ค่าเครื่องบินนั่นว่าจะขอ ค่าเครื่องบินนั้นว่าจะขอได้มากมันยากนะตะอิด ไม่เข้าใจ ว่าจะขอได้มากมันยากนะตะอิดไม่เข้าใจ พี่วาสนาพี่ติงพี่ว่าอีกหน่อยมีผู้เสียหายทยอยแจ้งความงอกหนีออกนอกตามระเบียบตามตะเข็บชายแดนแน่นอนเมื่อคืนก็เงียบกริบ ดูลู่ลมไปก่อนอ๋อดูทางลมหรือว่าดูลู่ลม คือ มันมันมันหมิ่นประมาทนะยังไม่เท่าไหร่นะมันจะมีมันจะมีไอ้นี่นะมันจะมี มันจะมีพวกเกี่ยวกับพวกฉ้อโกงพวกอะไรเนี่ยเออ สามสี่สี่สามห้าสี่สามห้า เอ่อ มีเจ็ดสามห้าได้ไหมเจ็ดสามห้า อ๋อสี่สามห้ามีใบเดียว ถ้าเป็นชุดมีเจ็ดสามห้าถ้าเป็นชุดมีเจ็ดสามห้าสี่สามห้ามีใบเดียว สี่สามห้ามีใบเดียว แต่ถ้าเป็นชุดอ่ะเป็นเป็นเจ็ดสามห้าได้ไหม เป็นชุดมาริซอน มาริซอนจ้ะ อ่า อะไรโหเรื่องจริง โอ้โห เมอร์เมอริเดียมอ่ะ ได้ได้ทั้งสองค่ะอ๋อโอเค เอาทั้งสอง โอเค สามใบนะจ๊ะมาริซอน อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยฮาริซอนแคปหน้าจอได้เลย แคปหน้าจอได้เลยน้องพัดทีหลังพาเข้าโรงแรมจิ้งหรีดแบบห้องน้ำกระป๋อง <laughs> เมียล่าสุดเขาว่าสวยไม่ใช่เหรอเอ้ยเป็นเมียจริงหรือเปล่าทำไมนิรนามบอกว่าเมียทิพย์อ่ะ ฮะ ทำไมนิรนามบอกว่าเมียทิพย์อ่ะ ฮะเจ๊ มันเมียจริงหรือเปล่าวะ แต่ในรูปแบบไอตอนไอ้หนิงเอามาโชว์บอกเมียสวยเมียสวย เออเพื่อนสวยเพื่อนสวยแต่ทำไม แต่ทำไมปัจจุบันเนี้ยที่นิรนามบอกมันมีแต่คนแก่ๆอ่ะ เพราะนั้นตอนในรูปนั้นนะมีแต่แบบโอ้โห ขอคืนพี่ ขอคืนพี่เมื่อไส้สี่สามห้าได้ไหม อะไรอะเหมย สี่สามห้าอะไร อะไรอะเหมย ไม่รู้นะเนี่ยเขามีแต่มาริซอนนี่แหละมาบอกสี่สามห้าอะเหมยอย่ามันนั่นเด้อเขาเพิ่งจะถามเมื่อกี้นี่เองนะเออ มาริซอน อ่าเมียพาเข้าห้าดาวห้าหรือหกดาวโอ้ทำไมมันอลังการขนาดนั้นนะห้าดาวผมว่าน่าจะหกไหม เมียจริงค่ะตอนพาไปงานปู่ปีที่แล้วสวยนะใส่ชุดขาว เออแต่ตัวเขาไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอแต่เมียเขาไปไม่ใช่เหรอ ฮะเมียเขาอยาก อยากโรยมีชุดห้าใบไหม คือสองตัวห้าใบมีครับแต่ว่าหกตัวห้าใบไม่มีครับ <laughs> อาจารย์ อาจารย์สองตัวห้าใบมีเดียวมีนะแต่ว่าหกตัวห้าใบไม่มีเออ เมื่อคืนที่สั่งไงโอ้ไม่รู้ละครับถ้าไม่ได้สั่งมาในถ้าไม่ได้สั่งมาในไลน์อ่ะไม่มันไม่มีหรอกครับนะ ถ้ามีสั่งในไลน์ก็คือสั่งในไลน์นะมาริซอนโอนแล้วครับขอบพระคุณครับอ่าขอให้โชคดีเฮงๆนะครับมาริซอนโอนแล้วครับ ถ้าไม่ได้สั่งในไลน์สั่งในไลน์อ่ะถ้าไม่ได้อ่านก็คือไม่ได้อ่านนะ เออ แต่รู้สึกมันไม่มีนะ ของอาเหมยไม่มีนะสี่สามห้า